สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร ชาแนล อยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตร นะ สูตร2ตัวบนตรงๆนะฮะ ครับจับคู่ชุดในแต่ละงวดได้2คู่ชุดนะสมาชิกนะ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะฮะ ก็พาสมาชิกนะฮะไปคำนวณสูตร2ตัวล่าง นะ ใครที่ยังไม่เห็นสูตร2ตัวล่างตรงๆนะก็ไปย้อนดูได้คลิปเมื่อวานนี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็มาดูสูตร2ตัวบนกันต่อเลยนะสมาชิกนะหลัก10บนนี้เป็นเลขตัวเดียวนะหลักหน่วยบนนี้เลข2ตัวมา1ตัว นะที่หลักหน่วยบน2ตัวมา1ตัว10บนตัวเดียวจับคู่ชุดก็จะได้แบบ <coughs> เนี่ยอย่างเช่นงวดแรกนี้17กับ12เดี๋ยวผมจะมา โยงให้นะสมาชิกนะแต่ผมจะไปจับคู่ให้ นะผมจะมา โยง นะ เส้นให้นะครับว่ามันมา หลักไหนนะคู่กันตัวไหนนะ ก็ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะสมาชิกนะผมก็ยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่องแอดทร ชาแนล นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะที่ผมจะลงในแต่ละวันด้วยนะครับ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนนะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น นะครับทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์โดยตรงท่านเอง ถูกผิดยังไงกราบขอโทษขออภัย นะครับ <coughs> มาเริ่มคำนวณกันนะสมาชิกนะ สูตรที่1ครับสูตรที่1นะครับเอ้ยไม่ใช่งวดที่1นะ งวดที่1สูตรหลัก10นะสูตรหลัก10บนหาได้1ตัวเดียว สูตรหลักหน่วยบน2ตัวมา1ตัว ก็ได้7กับ1นะครับ ก็ จับคู่ชุดฮะได้17กับ11นะครับพอดอก411นะครับพอดอก411อ่ะ ครับ หลัก10มาที่เลข1หลักหน่วยก็มาที่เลข1นะครับ10หน่วยบนนะชุดเดียวเลย1 1 <coughs> โทษทีฮะ ก็มาที่11นะสมาชิกนะ มาที่11 <coughs> ตัวนี้ ครับ มาต่อกันนะ งวดที่2ครับเดี๋ยวให้ไลท์สีไว้ก่อน10หน่วยบนฮะสูตร10หน่วยบนไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะครับ เอามาต่อกันงวดที่2นะครับงวดที่2สูตรหลัก10บนตัวเดียวฮะได้เลข1สูตรหลักหน่วยบนฮะได้7กับ1อีกนะฮะมัน ตัวเลขเหมือนกันเลยสูตรงวดที่1กับงวดที่2นี่นะ รอก417จับคู่ชุดก็ได้17111นะฮะ รอก417ก็งวดนี้นะหลัก10มาที่เลข1นะ หลักหน่วยมาที่เลข7นะครับ ก็เข้าคู่ชุด17ถูกเป็นงวดที่2นะครับถูกงวดที่2ตามสูตร ก็เข้าคู่นี้นะครับ มาต่อกันงวดที่3นะครับผมย้อนให้ดู5งวดนะแต่สูตรมันจะเดินยาวกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมแจกสูตรช่วงท้ายสมาชิกก็ลองไป คิดคำนวณย้อนดูจะได้เหมือนผมคำนวณหรือเปล่านะ มาต่อกันงวดที่3นะสูตร10บนตัวเดียวได้เลข5หลักหน่วยบน2ตัวมา1ตัวได้2กับ6ครับ ก็ออก6 5 2หลัก10บนนะมาที่เลข5หลักหน่วยบนมาที่เลข2แถมเลข6มาที่หลักร้อยด้วยนะแต่ก็ไม่เอาฮะเอาเฉพาะ10หน่วยบน ถูกเป็นงวดที่2นะตามสูตร เข้าคู่นี้นะ <coughs> ที่10หน่วยบนตรง ถ้าใครไม่ชอบนะสมาชิกนะก็ กรุณามองผ่านได้เลยนะสมาชิกนะกรุณามองผ่านได้เลยครับผมมีสูตร แจกอยู่แล้วนะครับผมทำตามสูตรนะครับผมมีที่ไปที่มานะครับผมไม่ได้มโนตัวเลขเขียนผมไม่ได้เขียนตัวเลขขึ้นมาลอยๆแล้วก็มาเขียนให้สมาชิกแบบนี้นะผมมีวิธีทำให้ด้วยแต่มันจะมาหรือไม่มาอันเนี้ย นะ ก็สมาชิกพิจารณาเอาสมาชิกบางท่านก็หาว่าผมโกหก นะครับสูตรหลอกลวงว่างั้น นะอันนี้ก็แล้วแต่สมาชิกนะครับจะพิจารณาเอา นะสูตรมันไม่มีหลอกลวงนะมันมีที่ไปที่มานะสมาชิกนะครับ ตามความเข้าใจของผมอ่ะ สมาชิกบางท่านอาจจะบอกว่าสูตรมันหลอกลวงแม่นหลังไม่ออกอะไรประมาณนี้ สูตรอ่ะ ผมทำสูตรแบบนี้ มันก็เคยมันเข้าต่อก็มี นะครับ พอมันเข้าสมาชิกก็ บอกว่าสูตรมันแม่น พอสูตรมันหลุดสมาชิกก็หาว่าสูตรมันหลอกลวง นะครับ ก็ไม่รู้ จะพูดยังไงดีนะสมาชิกนะ ก็สูตรมันไม่ได้หลอกลวงหรอกฮะ นะครับ ตัวเลขอ่ะมันไม่ได้หลอกลวงหรอก นะ คิดคำนวณมันก็มาตามที่สูตรที่มันคำนวณนั่นแหละ มันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนด้วยนะครับ ถ้า มีนะครับ จัดตัวไหนมันก็ถูกนะสมาชิกนะ ครับก็ให้สมาชิกพิจารณาเอานะสูตรนะครับถ้าชอบตัวเลขก็ค่อยนำไปใช้ไม่ชอบก็มองผ่านผมทำมาให้สมาชิกได้รับชมเป็นเพียงแนวทางเป็นเพียงข้อมูลเท่านั้น นะครับสมาชิกนะก็ให้คิดแบบนั้นนะ อ่ะมาต่อกันงวดที่4นะสูตรหลัก10นะสูตรหลัก10นะตัวเดียวได้เลข7นะหลักหน่วยบน2ตัวมา1ตัวได้9กับ3นะก็จับคู่ชุด5 7 9 7 3นี่แหละพอออก8 7 3นะ2ชุดก็10มาที่เลข7หน่วยมาที่เลข3ก็มาเข้า ตัวนี้ครับ มาต่อกันงวดที่ผ่านมานะงวดที่ผ่านมาสูตรหลัก10บนได้เลข0สูตรหลักหน่วยบนได้7กับ1นะครับ จับคู่ชุดก็ได้07 01นะครับพอออก907นะครับก็หลัก10ก็มาที่เลข0มาที่เลข0หลักหน่วยมาที่เลข7ก็เข้านะ07ถูก เป็นงวดที่5ย้อนให้ดู5งวดนะสมาชิกนะ5งวดที่จะถึงนี้นะครับจะได้เลขตัวไหน นะจะได้เลขตัวไหนอ่ะเดี๋ยวไป ดูวิธีทำกัน งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนนะ สูตรมันก็ คาดเดาล่วงหน้านะสูตรก็หมายความว่ามันเป็นเพียงการคาดเดาล่วงหน้า นี่ฮะสูตรมันมี นะครับ มันมีนะฮะ ส่วนมันจะมาหรือไม่มาเนี่ยอันนี้มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ ครับผมยังไงผมก็มีวิธีคิดวิธีทำให้ด้วยนะครับไม่ใช่มาเขียนเอาแต่ตัวเลขแล้วไม่มีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกดูอันนั้นอ่ะอันนั้นเขาเรียกว่ามั่ว นะเขาเรียกว่ามั่วอันนี้เขาเรียกว่าไม่ได้มั่วนะเพราะมันมี ที่ไปที่มานะมันมีที่ไปที่มานะครับไม่รู้จะเข้าใจตามที่ เหมือนกันกับผมหรือเปล่านะ <laughs> อ่ะ มาดูฮะสูตรหลัก10ตัวเดียวฮะ นำหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งนะมาบวกหลัก10นะเลข3ตัวหน้าครั้งที่2อีก2ครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวท้ายครั้งที่1 1ครั้ง นะแล้วก็มาบวกหลัก หน่วยเลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข9คงที่ บวกกันดู1บวก1ลงท้ายเลข2 2บวก1ลงท้ายเลข3 3บวก6ลงท้ายเลข9 9บวก0ก็ลงท้ายเลข9 9บวก9คงที่9บวก9คงที่ลงท้ายเลข8 <coughs> โอ้ย โทษทีสมาชิก <coughs> อะไรมันเข้าคอก็ไม่รู้ <coughs> มีอะไรเวลาผมอัดคลิปมีอะไรผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะสมาชิกนะมีเสียงไม่พึงปรารถนาเสียงนั่นเสียงนี่แทรกเข้ามานะครับพูดผิดพูดถูกมั่งนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัย นะครับเพราะว่าคลิปผมนี่ผมนะครับอัดคลิปนะครับ อัดแบบ สดๆนะครับไม่มี แอปหรือไม่มีอะไรมาตัดต่อ ทั้งนั้นนะครับพูดผิดก็ผิดไปเลยพูดถูกก็ ว่ากันไปมีเสียงแทรกเข้ามาก็ตามนั้นนะครับไม่มีแก้ไขคลิปนะครับฉะนั้นก็ นะสิ่งไหนที่มันไม่ดีในคลิปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับ เอามาต่อกันงวด <laughs> มาต่อกันหลักหน่วยนะ2ตัวมา1ตัววิธีทำนำหลักแสน1ครั้ง หลักแสน1ครั้งมาบวกหลัก ไม่หลักแสน1ครั้งมาบวกหลักหมื่น1ครั้ง นะแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวหน้าครั้งที่1อีก2ครั้ง แล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข1คงที่นะสมาชิกบวกกันดู0บวก8ลงท้ายเลข8 8บวก1ลงท้ายเลข9 9บวก1นะครับ ลงท้ายเลข0 0บวก4ก็ลงท้ายเลข4 4มาบวกเลข1คงที่นะครับก็จะลงท้ายเลข5หลักหน่วยบน ตัวที่1เลข5 5บวกเพิ่มเป็น4ก็เลข9อ่ะ วันนี้หลักหน่วยบน2ตัวมา1ตัวเป็นเลขคี่ฮะได้5กับ9หลัก10บนเป็นเลขคู่นะครับอ่ะแคปสูตรไว้นะสมาชิกนะ อ่ะใครชอบก็ จัดไปฮะใครไม่ชอบมองผ่านนะ8 5 9ครับ อ่ะสูตรหลัก10ได้เลข8ตัวเดียวเด้อเพราะเป็นพี่น้องแมวเว้ย อ่ะสูตรหลัก10ได้ตัวเดียว ก็คือเลข8นะ หลักหน่วย2ตัวมา1ตัว ก็ได้เลข5กับเลข9 ถ้าคิดว่าเลข8กับเลข5เลข9นี่ไม่มี มองผ่านฮะสมาชิกนะมองผ่านนะไม่มีใครไปบังคับสมาชิกได้นะสมาชิกนะเอาก็เข้าใจตรงกันนะครับผมแค่ทำให้ดูเฉยๆนะผมไม่ได้บังคับสมาชิกนะครับให้เชื่อตามที่ผมคำนวณนะนอกจากสมาชิกจะเชื่อแล้วนำไป พิจารณาเอาเองถูกผิดก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ58 59 2ชุดนะสมาชิกนะ2ชุด58 59มาไหมที่10หน่วยบนฝากพิจารณาด้วยถูกผิดกราบขอโทษเข้าไปสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไล่นะครับ หลัก หน่วยหลัก10หลักร้อยเดี๋ยวไล่ไป นะเราจะไปสรุปล่างสรุปบนนะครับสมาชิกนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ